สวัสดีครับ ผมชื่อธียพลนะครับ ชื่อเล่นชื่อบั้งนะครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่ Benz TTC Motor พัฒนาการ สี่สิบห้า นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมรถ Mercedes-Benz Certified ครับ รถป้ายแดงเลขไมล์น้อยนะครับผมที่เราคัดสรรมาให้ทุกท่านได้ชมกันวันนี้ครับ สำหรับใครที่มองหาความคุ้มค่านะครับ ที่เยอะกว่าป้ายแดงนะครับผม ผมเชียร์ Mercedes-Benz Certified คันนี้เลยครับ วันนี้นะครับที่ผมจะพามาชมนะครับ คันนี้เลย Mercedes-Benz GLC สามร้อย อี โฟร์ เมติก AMG Dynamic นะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับซื้อป้ายแดงครับ ราคา สามล้านแปดแสนสามหมื่น บาทครับ วันนี้ราคาคุ้มค่ามากๆครับ เราลดเหลือเพียง สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับผม และเลขไมล์น้อยมากๆครับเพื่อนๆ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าครับ จะเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ครับ นี่คือกระจังหน้าตัวท็อปสุดนะครับ ส่วนด้านล่างครับจะเป็น part ที่เป็นแถบโครเมียมนะครับ เสริมความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ ถัดมาครับจะเป็นไฟแบบ Multi Beam แอล อี ดี นะครับ คันนี้ถือว่าสภาพใหม่มากๆเลยครับ เริ่มต้นด้วยที่พวงมาลัยนะครับ คันนี้จะได้พวงมาลัยแบบ เอ เอ็ม จี ครับ จับกระชับมือมากๆครับผม แล้วก็ข้างบนนะครับยังได้หลังคาแบบ Panoramic Sunroof นะครับ ช่วยระบายอากาศและก็เพิ่มอรรถรสในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับ และใครที่ออกรถในเดือน เก้า กันยายนเดือนนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่น nine Magic Offer ให้กับคุณลูกค้าด้วยครับ Option ที่ หนึ่ง รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือน Option ที่ สอง ดาวเริ่มต้น ศูนย์ บาท Option ที่ สาม Warranty สูงสุด สอง ปี หรือ เจ็ดหมื่น กิโลเมตร Option ที่ สี่ รับ เอ็ม บี เอส พี Easy Care นานสูงสุด สาม ปี Option ที่ ห้า ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หนึ่ง ครั้ง Option ที่ หก ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง นาน หนึ่ง ปี Option ที่ เจ็ด ฟรีโอนและจดทะเบียน Option ที่ แปด ฟรีเคลือบแก้ว Option ที่ เก้า ขับฟรี เก้าสิบ วัน สำหรับใครที่สนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับ สามารถติดต่อนาบั้งได้ทางเพจตรงนี้นะครับผม หรือโทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก สี่ หนึ่ง ครับ และฝากติดตามทุกช่องทางของนาบั้งรถเบนซ์ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ